ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสู่ขู่สู่คนครับผม ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคาน กำลังเดินทางไปบ้านกุดหวายครับพี่น้อง ไปพร้อมท่านนายกท่านปลัดครับพี่น้อง พร้อมคณะ องค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทครับพี่น้อง เพื่อสิไปสำรวจน้ำ แล้วก็สิเอา น้ำไปให้พี่ให้น้อง เป็นการ ซอยเหลือขั้นต้นครับพี่น้อง ท่านนายกท่านก็ไปสำรวจน้ำท่วมเนาะ พร้อมกับท่านปลัด ตอนนี้ก็มาบ้านกุดหวายครับพี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งน้ำท่วมในกันครับพี่น้องว่าบ้านกุดหวายเฮาน้ำท่วมหลายปานใดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังถึงหมู่บ้านแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ท่วมถนนคอนกรีตเนาะท่วมก็เลิกเติบ เฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม พอดีท่านนายกเพิ่นก็ มาสำรวจน้ำเนาะ ว่าน้ำท่วมบ้านกุดหวายหลายปานใดครับพี่น้องแล้วท่านก็เอา น้ำมาซอยเหลือขั้นต้นก่อนครับพี่น้อง ปลาบักทั่วมื้อนั้นมันท่านท่วมเด้
เมื่อวานเมื่อประทัดโทนทำนี้
ครับพี่น้องหน่วยงาน
เมื่อจะลอยใต้
อบตเฮา ได้ นำน้ำ มาช่วยเหลือขั้นต้นก่อนเนาะ
น้ำท่วมเลยโปโลกอากๆอยู่นั่น
ช่วยเหลือพี่น้องเฮาผู้ที่ถูกน้ำท่วมครับพี่น้อง ช่วยเหลือขั้นต้นก่อน น้ำไหลผ่านบ้านเลยครับ โอ้คักหลาย ท่วมเรียบร้อยครับพี่น้องของงัว โอ้
ไม่ได้เลย
หมานบ่หมานวะ <laughs>
เอารถเอารถสูงออกให้แน่ เอารถสูงออกให้แน่ยาย โอ้ย
พี่น้องเฮาก็
โอ้ย
กำลังขาย
จ้าจ้าเอ้ยกักเลย
ขี่ กะโลอยู่ครับพี่น้อง หรือใส่เดือนเฮาเนาะมีเฒ่าแก่มาซื้ออยู่ที่ศาลาครับพี่น้อง
โอ้เน่เวีย
เพิ่นก็กำลังสั่งอยู่เนาะ
เฮ้ย
ขายใส่เดือนครับพี่น้อง น้ำท่วมเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวกักเลยเนาะเอ้ยเดี๋ยวจะหันหัว
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็พามาเลาะพื้นที่ น้ำท่วมครับพี่น้องก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะกับบ่าวเชียงคาน อยู่ที่บ้านกุดหวาย หมู่แปดครับพี่น้องตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เอาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับบ่าวเชียงคานครับผมว่าน้ำท่วมหมู่บ้านหลายปานใดครับพี่น้อง มื้อนี้ท่านนายกท่านก็ออกมาสำรวจน้ำนำเนาะ แล้วก็เอาน้ำมาให้พี่ให้น้องเฮา ก่อนดูแลขั้นต้นครับพี่น้อง ดูแลเบื้องต้นเนาะขั้นแรกก่อน แล้วก็ออกมาสำรวจว่ามีการเสียหายบ่ครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
ต้องเป็นแบบชื่อคนแล้วก็บัตรประชาชนด้วยค่ะจ้ะ ฮัลโหล จ้านุ่มนิ่มพอสั่งน้ำเพิ่มอีกห้าสิบ จ้าจ้าจ้า
ของพันเอาอยู่
ห้าสิบพอไหม
ของพันเอาอยู่หัน ไม่เคยให้น้ำ
พะเนาให้ยังหนู
ต้องลด
ยังยัง ถ้างั้น ได้ได้ได้
นี่ครับ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ เอาผู้ช่วยผู้ช่วยเอาเรา อ่ะท่านนายก แจกน้ำ เอาสองวันแล้วอย่าพึ่งเดี๋ยวกระแส
ต้องเข้าไปเหรอใครไม่ได้ตัดมันอันตราย
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าไฟมาตาย ไฟ อย่าไปหยิบจับเข้าของนะเดี๋ยวไฟมันยังอยู่ พ่อหาพี่ก่อน
ของในบ้านที่มันที่ท่วมแล้วนี่ในในเพื่อน
ต้องให้ ผู้ช่วยจ้า ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยอยู่ตรงไหนล่ะ มายายมาออกมา ครับผมครับผมครับ
แม่ก็ว่า
เอาไปเรียนก่อนไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คือคือของไม่กลัวกลัวกระแสไฟฟ้า ค่ะต้องตัดกระแสไฟฟ้าก่อน เพราะว่าถ้ากระแสรั่วนี่ไปกันหมด ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยยืนยืนอยู่ใช่ว่าจะรอดที่ไหนล่ะ เออ มันไม่ใช่แค่เจ้าของบ้านนะมันไปทั้งหมดเลยไปหมด
ยายน้ำท่วมกี่วันแล้วยาย น้ำท่วมนี่จักมือแล้ว
จังมือแล้วแม่เต้น โอ้มัน เพิ่งเจ็ดแปดมือแต่มัน
สามมื้อ อืมสามมือ มื้อนี้ขึ้นแห้งกว่าเก่าบ่ อืม มื้อนี้ท่วมหลายกว่าเก่าเนาะ
จ้ะ
โอ้ ครับพี่น้องบ้านกุดหวายเฮาถึงน้ำท่วมเนาะมื้อนี้มื้อที่สามแล้วครับ น้ำขึ้นแห้งอีหลีมื้อนี้ ครับผมยาย พี่น้องบ้านกุดหวายหมู่แปดครับพี่น้องครับ
ป้า มีใครอยู่บ้านเปล่า หายไปเดือน
น่าจะขึ้นออกไปข้างบนหมดแล้วพี่ปอ
ไม่ขึ้นไปฝั่งนู้น แล้วน้ำก็เอามาก่อนเที่ยงร้อยแพ็ค
เดี๋ยวเอาไปบ้านเราด้วยครับ
ไปเดี๋ยวจะไปช่วย
ยาย
สามมือแล้ว
สามมื้อนี้แล้วบ่โอ้ท่วมอย่างแห้งเนาะปีนี้ โอ้ แล้วง่วงง่วงห้วยขนไปไว้ใส่หมด
เอาไปไว้บ้าน พูนทางมันออกมันท่านได้ท่วมแต่ว่ามื้อนี้ต้องเอาออกไปบ้านบะโดล่ะ
บ่
เพราะว่ามันบ่มีหมองอยู่แล้ว
โอ้แสดงว่าน้ำนี่ขึ้นเรื่อยๆที่นี่
ขึ้นเรื่อยเพิ่นไหลมาพุ่น
โอ้เนาะ
บ่แห้งมื้อนี้ไหลแห้ง
โอ้หมู่บ้านไหลบ่แห้งมื้อนี้ไหลแห้ง
ไหลแห้ง
เอาครับพี่น้อง เมาเนาะพี่น้องบางกะยับหมู่แปดครับ น้ำท่วมอย่างรุนแรงเลย ให้กำลังใจสู้ๆเนาะยายเนาะ ครับผม ครับพี่น้องเบาสิงคานเนาะ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามเบาสิงคานเด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบาสิงคานนะครับผม มื้อนี้ผมเองเบาสิงคานก็พามาเบิ่งน้ำท่วมครับพี่น้องอยู่บ้านกุดหวาย หมู่แปดตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองก็มาเบิ่งน้ำท่วมเนาะมาเบิ่งพี่เบิ่งน้อง แล้วก็ เอาน้ำมาซอยเหลือขั้นต้นก่อนครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานกับบ่มีหยังครับมีแต่คำว่าขอบคุณทุกท่านครับผม